เพลงพันซ่า
สวัสดีครับ ผมแชมป์ธนพลแย้มพายพิรมครับ
อดูสุภมรโครนินครับ
แล้วก็ผมนะครับโคล่าอิสวะช่วยป้องครับ
และนี่คือรายการเพลงพันใหม่นะฮะเหมาะสำหรับวัยรุ่นพันซ่าซ่า
แครกซ่า
สนับสนุนโดยเคียราซิลเคลียร์ผิวให้หน้าใสใช้เคลียราซิล
แทร็กซ่าของเราวันนี้เรามีเพลงเจ็บๆ คันๆ ของพี่ๆ วงไฮเปอร์ครับ กับเพลงใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี ให้เธอไม่ดีสักอย่าง
ส่วนเพลงนี้ผู้ชายฟังแล้วจี๊ดมากๆเลยครับ กับเพลงเธอก็แค่เด็กผู้ชาย อัลบั้มเอลินเบ
เธอก็แค่เด็กผู้ชายไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น
ส่วนอีกเพลงที่อยากจะแนะนำเป็นเพลงของหนุ่มมาดกวนกับดนตรีเพลงป๊อปที่ฟังง่ายๆ แต่โดน
บทบาทในเพลงเพลงนี้เป็นฉันซะเองบทเพลงในความผิดหวัง
และต่อกันด้วยเพลงดานซ์มันๆสนุกๆของลูกเกดเพลงผู้จัดการเปลี่ยนไป และเพลงต่อไปก็เป็นอัลบั้มฮิปฮอปมันๆของ B King กับเพลงแช่ง
น้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำ
สนับสนุนโดย Mobi Club คลับสนุกสำหรับคนรักมือถือ อุปซ่าวันนี้ Mobi Club และ d t แทเขาก็จะจัดปาร์ตี้พิเศษในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตอะคูสติกของดังพันกร ด้วยกิจกรรมดัง Exclusive Acoustic Party ครับ งานนี้ขอบอกได้ว่าใกล้ชิดสนิทแนบแน่นกับดังเลยทีเดียวครับ ถ้าใครที่อยากจะลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ไปงานปาร์ตี้นี้ก็ง่ายมากเพียงแค่ใช้มือถือในระบบ d t แทหรือ Happy แล้วไปใช้บริการ Ring for You ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 กันยายน โดยสามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.mobiclub.net ครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ที่ 7 และ 8 สิงหาคมนี้ก็ไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวด Panasonic Star Challenge 2004 รอบภูมิภาคภาคใต้กันได้ที่ห้างสรรพสินค้าลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ครับ และงานนี้ก็มีทั้งโบกี้ดอทแอนมาแนงไปชมมินิคอนเสิร์ตกันอีกด้วย ใครพลาดเสียใจแย่เลยครับ และช่วงนี้ครับเราพาเพื่อนๆไปซ่ากับงาน Moto Alert E398 Surround Party ครับ
Let's go.
ลุกขึ้นมาเต้นโยกกันก็ได้ เดินหน้าถอยหลังทำตัวตามสบาย ลุกขึ้นมาเต้นโยกกันก็ได้ เอาหน้าเอาหน้าไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
Motor Alert E398 Surround Party ก็เป็นงานปาร์ตี้ครับ เปิดตัวมือถือที่จะทำให้เพื่อนๆที่มาร่วมงาน ได้สัมผัสกับพลังเสียงแบบ 3 มิติรอบทิศทาง ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เอง โดยปาร์ตี้นี้ครับ Motorola ร่วมกับ MTV Thailand เขาก็ชวนซุปเปอร์สตาร์ดังๆ มาร่วมงานกันเพียบเลย โดยเฉพาะสาวๆที่มาช่วยเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับงานปาร์ตี้นี้อย่างคึกคักเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแซนดราแมฟโฟเกอรี่เบอรี่ครับโอ้ย เรียกได้ว่าการสร้างสีสันของพวกเธอทำให้งานปาร์ตี้ครั้งนี้ เป็นงานปาร์ตี้เปิดตัวมือถือที่ซ่าที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ
เดินหน้าถอยหลังทำตัวตามสบาย ลุกขึ้นมาเต้นโยกกันก็ได้ เอาหน้าเอาหน้าไม่ต้องอายไม่ต้องอาย